ตามมันที่ใหญ่เอ้ยออกเลยมีแต่ซื้อ อีกซอยยุบลาตังนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่แอนมากๆนะกับยาสวยๆนะคะขอบคุณนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แอนมากๆนะคะที่เมตตายาสวยๆให้คุณยายนะคะ ยายก็ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะแม่แม่จ๋า ขอบคุณค่ะ อาสวย
ปืนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
แม่โม แต่ผมบมือโบ ไหนมาดูดู ไหน โอ้สุดท้ายสุดท้ายแหละมันก็ขึ้นมานี่ เออ ขึ้นมาใกล้เขา
กราบขอบพระคุณพี่แอนมากๆนะคะที่เมตตายาสวยๆให้คุณยายก็ขอพี่แอนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็สมดังความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอพี่แอนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสาธุนะคะสาธุจ้า